ช่วงนี้ก็ ตลาด คนเดินเขมราฐก็ รู้สึกเริ่มวายพี่น้อง เริ่มวายแล้ว คนเริ่มกลับบ้านนะครับ อันนี้เป็นผลไม้ น้ำผลไม้ปั่น คนเริ่มกลับบ้าน ให้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อยู่ไสนาง ฮะ อยู่ไส อยู่แถวใด ฮะ อยู่แถวใด มันซื้อเท่าใด มามีลองถามมันดู มันซื้อแถวใด คนก็เริ่มกลับบ้านแล้วพี่น้อง เริ่มกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าบ่แม่นบ่ 2 ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มกว่าๆ แล้ว เบียร์ลาว เบียร์ลาว นางเบียร์ลาว อีหยังนะ ขนมบ่ ขนมหวาน ฝีมือแท้ ฝีมือ ฝีมือ
ต่อไปนี้ครับผม เข้าสู่ช่วงของนาทีเร็วเลยครับ เวลามีน้อยครับผม เหลืออีกชั่วโมงสุดท้ายครับ กับอีก 10 นาทีครับผม จบงานก็ลำลากันไปทันทีครับ ไป 18 ผลงาน เริ่มซ้อมหนัก 50 ครับ
ยำ โอ้ น่ากินแท้เว้ย ใส เอานี่บ่เฮ้ย บ่ เออ นี่นี่ เออ คืออยู่
ปิ้งตับ ปิ้งไต ปิ้งไส้อั่วจ้า
คือไกลแท้ เจ้าเคยมาซั่นบ่ คือจักแท้ ฮะ
มาตะกี้ละเนาะ เจ้า
เอา ไป บ่มีแนวกิน มาพ้อฝรั่ง <laughs> มาพ้อฝรั่ง นาฬิกา ขายเฮียขาย
ปล่อยมันเพิ่มไปอีกอ่ะ เสาหน้า เสาหน้า ไล่ไม่ออก
ให้กับน้องดอกนะ หากแม้นบ่มีปัญหา ให้มาช่วยดองไวๆ อวยพรให้เขาได้ลูกสาวและได้ลูกชาย งานดองน้องเกิดเมื่อใด อ้ายจงไปเป็นเขยแน่นะ
เสียงดีเนาะ เสียงดีแท้เจ้าแม่
โทษที น้องนี้บ่ได้ส่งข่าว มื้อแต่งกินดองน้องสาว น้องฟ้าวนำเวียกอีหลี บ่ได้ย้านกินอีหยังดอกเด้อคนดี เหล้าเบียร์กับแกล้มหมากมี มาติส่ำอ้ายสิกิน อยากมาอวยไซให้กับน้องดอกนะ หากแม้นบ่มีปัญหา ให้มาช่วยดองไวๆ อวยพรให้เขาได้ลูกสาวและได้ลูกชาย งานดองน้องเกิดเมื่อใด อ้ายจงไปเป็นเขยแน่นาง
ฟ้อนแน่ ฟ้อนแน่ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เสียงดีพี่น้อง เฒ่าแต่ว่าเสียงดี เสียงน่ารักครับ เสียงน่ารัก ใส่อยู่ใส่นะ ซื้อเป็ด ซื้อเป็ดนี่ นี่ ลองชิมเบิ่งดู อ๋อ เป็นกล่อง นี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้อะไร อ้าว บอกเขากันเลย
นี่ เราต้องสั่งพิเศษเด้
มันจะมีนี่ไงบะหมี่เป็ดไง
อ๋อ
50 บาท กล่องละ50นั่นแหละ
ต้องกินแบบคล้ายๆว่าอยู่อันนั้นนะอยู่ MK เลยเอาแต่เป็ด
ก็บะหมี่เป็ดไง
เออเอาเป็ด
เออก็บะหมี่กับเป็ดไงบะหมี่เป็ด50 บาท
อืม
จะมีขาวมีเขียว
เอา มีโยกับบันเป็ดไหม
มีเป็ด
ครับ
ใช่ค่ะ มีไหม
อ๋อ กล่องละจักบาทเนี่ย
กล่องละ50ครับ
นี่นะตัวนี้
อันนี้เหรอ
เอาสองกล่องติ
เอาสองกล่องก็ได้
ยกบ่ครับอันนี้ ขอถ่ายได้เด้อถ่ายเด้อ ใส่เนาะ มันแซ่บกว่าได้ MK บ่ล่ะฮะ
ไว้นี่ไปหรอก
แซ่บกว่าได้ <laughs> คนละอย่างหมด MK
ไม่หรอกอ่ะ
เอานี่ก็ได้
อันนี้บ่ มีไหม
เอาตอนนั้นละต้องก็ได้
เอาอันนี้ก็ได้
น้ำซุปบ่ น้ำซุป
แม่ทานบ้านบ่หรือทานนี่ แม่เอาไปทานบ้านบ่
แม่นครับ
แต่ทานนี่ผมจะให้ถ้วยน้ำซุป
อ๋อ เอาครับคือนั่งระวังเกาะ
อ๋อแล้วคันสิกินอยู่นี่จะให้ถ้วยน้ำซุป
อ๋อครับครับครับ
บ่เป็นหยังค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อครับผมครับบ่เป็นหยังครับ ซื้อบะหมี่เป็ดบะหมี่หยกกับเป็ดเป็ดย่างครับผมลองซิมเบิ่ง สิแซ่บคือได้เรากินใน MK บ่ครับลองเบิ่งนะครับ หอยแครง ร้อยโลละ180ครับหอยแครง สมัยก่อนอยู่กรุงเทพกินกับข้าวเจ้าแซ่บแซ่บหอยแครงพี่น้อง
ไปความนิ่งของคนลาว ฮะ
<laughs>
ว่าสิบ่ซื้อ ซื้อหอบกลับบ้านพี่น้อง ย่างมาชมซื่อๆ ซื้อกลับบ้านสองอย่างสามอย่าง ว่าสิบ่ซื้อ ก็ได้ซื้อคือเก่าเนาะครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับผม นี่แม่บ้านซื้อกลับบ้าน <laughs> อ่ะ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมเด้อ มาติดตามพี่น้อง ขอฝากเนื้อฝากตัวใน ขอฝากช่องเด้อ ภูดิศพาเลาะนะครับ ภูดิศพาเลาะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ได้ถือโอกาสมาย่างตลาดคนเดิน อำเภอเขมราฐนะครับผม ฝั่งโขงครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ